ขอบคุณครับ
ตั้งชื่อวงโหวด แล้วในช่วงหลังเนี่ยในยุคของท่าน
อันนี้ก็จะอธิบายเรื่องโหวตนะครับ องค์ประกอบ ขั้นตอนการทำต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงประวัติว่าตั้งแต่ เริ่มก่อสร้างหอโหวดมันเริ่มมายังไง จะได้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด คุณพ่อผมไปนะฮะ พื้นที่ใช้สอยต่างๆนะครับ เมื่อปี 60 สมเด็จพระเทพท่านก็ทรงเสด็จมาที่นี่นะ และมีการประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุไปด้วยข้างบน นี่แค่ส่วนชั้น2อ๋อส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำชาย เข้าไปดูเลย ตรงนี้เป็นภาพถ่ายแบบ3มิตินะครับ จะมีการกำหนดจุดยืนถ่ายรูปนี่มีการบอกด้วยว่าต้องห่างขนาดไหน นะ ส่วนตรงนี้ หลังจากที่เรา ซื้อบัตรแล้วเราก็จะเดินเข้าทางนี้ครับ เพื่อขึ้นลิฟต์
เดี๋ยวพอน้องเขายื่นให้
ซื้อตั๋ว3คน อยู่ที่นี่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ 50 บาทนะครับ ถ้าอายุไม่ถึง 70 ก็ 40 บาทนะครับ
ก็จะ
ถ้า 70 ขึ้นไปอย่างพ่อเราก็
QR code นี้จะต้องไปสแกนข้างบน
ฟรี สแกนเพื่อ
แตะเข้าเขาเรียกว่าแตะเข้า ตรงนี้
เขาให้ถือบัตรอย่างนี้นะครับ ถือบัตรอย่างนี้แล้วก็จะไปสแกนตรงเนี้ยตรงน้องเขาตึ๊ดเข้าไป ตามไปตืดฮะ ตืด
เอาถึงท่านี้แล้วก็ปัดเลยก็ได้
อ๋อผมไปดันไปจับตรง
ค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
นี่ว่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขาเรียบ มีน้องเขากดให้ด้วยขอบคุณมากครับ ตรงนี้ก็มีปุ่มสำหรับ เชิญครับเชิญครับ พอเราขึ้นมาจากลิฟต์นะครับนี่ข้างหลังผมเนี่ยเราก็เดินเลย360องศา ชมเมืองร้อยเอ็ดเอาแบบว่าสุดลูกหูลูกตาว่ากันเถอะ โอ้โห คุ้มฮะ ฝั่ง นี้ก็เป็น บึงพระลานชัย นะครับมีสวนสมเด็จอยู่ข้างใน นะตอนตี 5เช้านี้คุณพ่อผมก็พาเดินแต่ตี 5เลย แล้วดูวิวเลยฮะ สุดๆแล้วระหว่างทางก็มีเบาะ นะให้นั่งกันชิวๆนะครับ นั่งกัน สบายๆ ส่วนตรงนี้เป็น ข้อมูลนะครับแตะ นะพอแตะเสร็จแล้วก็จะดู ว่าคุณอยากจะไปตรงจุดไหน นะครับมีลูกศรบอก กดเลือกเข้าไปนะครับ นี่อำเภอสุวรรณภูมิ ข้อมูลนะครับเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลอยากดูรูปภาพก็กด รูปภาพก็จะเด้งขึ้นมานะครับ นี่ดีจังก็มีอย่างนี้ทุกจุดเลยนะ มีกล้องส่องทางไกล นี่ก็ทางมาจากโรงพยาบาลนะ ทางเข้าเมือง ก็ ทางไปวัดที่มีพระยืนสูงๆนะครับ ส่วน กล้องตัวนี้มันจะเป็นทิศทางที่เราจะสามารถมองไป ต้องส่องกล้องนะครับหยอด10 บาทนะครับจะเห็น วัดที่มหาเจดีย์ชัยมงคลตั้งอยู่ห่างจากจุดนี้ไป80 กิโลนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ มองที่นี่ โคตรฟินเลยว่ะ นี่เราจะขึ้นชั้น32 33 34เราต้องขึ้นบันได ขอบคุณนะคะ เราเลี้ยวไปนี้ฮะ
To wear face masks and keep a social distancing from other people. 阅读倾听广州习惯，请保持社交距离，防止扩散。谢谢。
ทุกจุดจะมีจุดล้างมือนะครับ
ภาคใต้นครไชยองค์ศรี
นี่ ปึ๊บ
มีอายุ 100 อายุยืนดังทอง
แอลกอฮอล์สาดลงมาเลย ผ่าน
ของโรคาภัย
ทางเดินดอกไม้
ไกลภัยพยาธิ ปราศจากเหตุร้ายสุขล้นเกินดี บารมีกำลังมั่นบ่มีวันโรยลา
มีลูกศรบอกให้เลี้ยวซ้าย
แจ้ง
นะครับเป็นจุดชมวิว เจ้าบาทพึ่ง มีที่นั่งชิวๆสาวๆก็นั่งกันก่อน
นั่งอีก ตรงนั้นน่าจะเป็นทำขยะด้วยนะบอก ตรงนี้จะเป็นโคมไฟสวยงาม
โอ้โห สวยดิโคมไฟ
ส่งให้เจ๊ก่อน
ถึงว่า ทำไมใครๆก็ถ่ายโคมไฟจุดนี้กัน สวยดีฮะขวามือก็เป็น วิวของเมืองร้อยเอ็ดนะครับผ่านบึงพระลานชัยไป อันนี้เป็นมุม เอ๊ะตรงไหนเขาห้ามถ่ายรูปเนี่ยตรงนี้ยังถ่ายได้ใช่ไหม มองสยามตามรอยพระปกเกล้านะครับ 2564 ก็จะมีประวัติ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีเศรษฐกิจมีการเลือกตั้งครั้งแรก นะ อ่านประวัติอ่านข้อมูลไป ก็ชมวิวสวยๆของเมืองร้อยเอ็ดไปด้วยนะครับ ดีจังเลย ก็ไม่ใช่เฉพาะของจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างเดียวนะก็มีประวัติของ ประเทศไทยอ่ะส่วนต่างๆเกี่ยวกับ ในรัชสมัยของพระปกเกล้านะครับ เป็นวงกลมเลย สาธุสาธุ ทีนี้ ถ้าเราจะไปชั้นบนเราก็ขึ้นบันไดนี้ถูกไหมเนี่ยเขาบอกเลยทางขึ้นบันได บันไดเล็กๆหน่อยพอดีหุ่นสบายดีเลยฮะ ต้องแบบขึ้นทีละคน ร้อยเอ็ดสกายวอล์ก ว้าว จุดเครื่องเล่นโหนสลิงโอ้มีใครกล้าเล่นหรือเปล่าวะเนี่ยวะ ไปดูสกายวอล์กเขาบอกให้เลี้ยวซ้าย โอ้อยู่ฝั่งนู้นข้างล่างก็ที่เราชมกันเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์ของสมัย พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่นั่งนะ นี่นั่งชิวๆกัน วาแล้วก็นั่งโชว์เลย เนี่ย นั่งไม่มีกระจกนะฮะ เอามือลอดออกไปได้เลยระวังของตกนะ สูงดี เห็นวิวครบ นะครับ เดินกันชิวๆไปดูสกายวอล์กกันดีกว่า โอ้ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับใครจะไปยืน นี่มีรองเท้าให้เปลี่ยน ดูคนนี้ดีกว่า โอ้โห คือกระจกก็แข็งแรงนะฮะ ไอตอนดูในคลิปไม่น่ากลัวแต่พอมายืนมองลงไปจริงๆมันก็เสียวๆนิดๆนะนู่น โอ้โห กำลังมากันเต็มเลยข้างล่างนะฮะ ดูหนูน้อยดีกว่าดูหนูน้อยกัน ข้อปฏิบัตินะครับในการมาสกายวอล์กก็ห้ามนั่งนะครับห้ามนอนห้ามกระโดดห้ามส่งเสียงดังว่ากันเถอะสกายวอล์กร้อยเอ็ด เสียวดีเหลือเกิน ครอบครัวนี้เก่งมากๆเลยเขาไม่กลัวเลยทั้งเด็กทั้งคุณแม่คุณพ่อ จากสกายวอล์กนะครับ เราจะเดินไปอีกขึ้นไปอีกชั้นบนชั้นหนึ่งนะครับแต่ชั้นนี้ดีอย่างตรงที่ว่ามันเป็นลูกกรงเหล็กมันไม่มี กระจกนะครับ คือมัน เอามือถือส่องออกไปแต่ระวังมือถือตกนะ เนี่ยชัดเจนเลยฮะ ไม่มีสะท้อนไปขึ้นไปชั้นบนต่อ บันไดก็ประมาณ1คนเดินนะครับต้องเดินทีละคน ชั้นนี้เป็นชั้นที่35ชั้นนี้จะห้ามถ่ายรูป นะครับแล้วก็ต้องถอดรองเท้าห้ามใช้เสียง พุทธพิมานมงคล ผมคงถ่ายได้แค่นี้มั้ง โอเค ตอนเรามาชั้น31นะครับนี่ที่เห็นลิฟต์แต่เราไม่ได้ลงตรงนี้นะเราต้องไปลงที่ชั้น29นะครับลงอีก2ชั้น แต่ทางเดินก็ชิวๆอะสบายๆมีรูปมีภาพวาดมี เรื่องราวให้เราได้ดูตลอดทางสนุกสนุก ดูสิครับรูปภาพสวยๆประเพณีลอยกระทงนี่แห่มังกร คือว่าไม่ทำให้บันไดล้นๆว่ากันเถอะระหว่างทางเดินของบันไดก็มีวิถีชีวิตมีรูปภาพของเมืองร้อยเอ็ด ให้เราได้ชมนะครับภาพนี้สวยมากๆเลย นี่ชั้น30นะครับมี โอ้สกายวอเดอร์นะครับมี ร้านขายน้ำมากันเถอะใช่ไหม ตรงนี้มีร้านขายน้ำ เราต้องไป29เนี่ย มาถึงชั้น29แล้วครับ ตึงตึงตึง รอแป๊บหนึ่งอีก2คนเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ครับผม ยืนร้องในก่อนได้นะครับ
ขอบคุณครับมากับคณะเดิม
ครับข้างหน้ามาใหม่แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ทั้งตอนขึ้นทั้งตอนลงนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่ลิฟต์นะครับคอยบริการแล้วก็ให้ข้อมูลเรา ชั้นที่เราลงมาไม่ใช่ชั้น2ที่เราขึ้นนะ เป็นชั้น3ครับซึ่งจุดนี้จะเป็นกลิ่นหอมกาแฟมาเลยทีเดียว มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ นี่เป็นร้านขายของที่ระลึก
หมอยาไทยชิมฟรีนะคะ ท่านไหนที่เป็นพวกเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดนะคะ วันนี้เรามีมะระขี้นกให้ลองชิมฟรีนะคะ คุณพี่ลองไหม ลองชิมฟรีได้เลยนะคะ
ก็มีทั้งอาหารนะครับ มีทั้งผ้าไทย สินค้าต่างๆ นะครับ เป็น โลหะสีทองมันนะฮะเอามาทำเป็นรูปมังกร มังกรหรือพญานาครูปพญานาคเนาะพญานาคขึ้นหอโหวด ล้อมรอบหอโหวดสวยดีฮะ มีคนจองแล้วด้วย ทำมือล้วนๆเลย อ๋อถ้าเป็นบูธตรงนี้ก็เป็นบูธแบบว่า handmade ครับผลิตภัณฑ์จาก เส้นโลหะต่างๆขออนุญาตนะครับพี่ ครับ นี่นะเหมือนต้น บอนไซ โอ้เจ้าฮะ นี่ก็โซนร้านกาแฟ